ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านครับผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผาง วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีดูนะครับ เหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับ ก่อนอื่นก็ ฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีดูนะครับเหรียญหลวงพ่อผางปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบ นะครับลูกศิษย์ลูกหาจะเรียกว่าเหรียญชัยนาทนะครับทำไมถึงเรียกว่าเหรียญชัยนาทนะครับ <coughs> ก็ในปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบนะครับวัดพระบรมธาตุวรวิหารชัยนาทนะครับ ได้มีโอกาสนะครับทำการปฏิสังขรณ์บูรณะนะครับ บูรณะวัดบูรณะ โบสถ์นะครับบูรณะสิ่งก่อสร้างนะครับแล้วก็ มีการนะครับจัดสร้างนะครับจัดสร้างเหรียญนะครับ เหรียญดังนะครับมีด้วยกันสี่เหรียญนะที่จัดสร้างนะครับก็จะมีเหรียญ หลวงพ่อสุขนะครับวัดปากคลองมะขามเท่านะครับเหรียญหลวงพ่อช้างนะครับ อดีตเจ้าวาดวัด พระบรมธาตุนะครับแล้วก็เหรียญหลวงพ่อผางจิตตคุตโตนะครับวัด วัดอุดมคงคาคีรีเขตแล้วก็เหรียญ พระครูนะครับพระครูวุฒิชัยโสพลนะครับเจ้าอาวาสปัจจุบันของวัดพระบรมธาตุ วรวิหารนะครับชัยนาทนี้แหละครับ ก็มี เกกินะครับเกกิดังทั่วฟ้าเมืองไทยถือว่าสุดยอดนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับหลวงพ่อเชื้อนะครับ วัดบำบำเพ็ญบุญนะครับหลวงพ่อชมนะครับหลวงพ่อชมเนี่ยหลวงพ่อพุทธนะครับวัดบ้านกล้วยหลวงพ่อจรัญเนี่ย วัดอัมพวันสิงห์บุรีนะครับหลวงพ่อทิละวัดป่าเลไลสุพรรณบุรีหลวงพ่อเปื้อง นะครับหลวงพ่อเปื้อง หลวงพ่อเปื้องวัดสุวรรณภูมินะครับ แล้วก็ปลุกเสกรุ่นนี้ปลุกเสกสองวาระนะพี่น้องปลุกเสกสองวาระนะ ปลุกเสกสองวาระนะครับวาระแรกที่วัด บวรนะครับวัดบวร นิเวศวรวิหารกรุงเทพมหานครสมเด็จพระสังฆราชนะครับ ญาณสังวรนะครับสมเด็จพระญาณสังวรหรือว่าสมเด็จพระสังฆราชนะครับสกลสังฆปรินายกนะครับเจ้าวาดวัดบวรเป็นเจ้าพิธีนะครับวาระแรกวาระที่สองนี่ปลุกเสกที่วัด พระธาตุบรมวรวิหารชัยนาทนะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้มากนะครับพุทธคุณเนี่ยพี่น้องเขาบอกว่าใช้แทน ใช้แทนเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยใช้แทนเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สุดใช้แทนเหรียญรุ่นแรก หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าได้เลยใช้แทนเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่ผางได้พุทธคุณครอบจักรวาลแล้วเข้มขลังมากเคยมีการทดลองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญรูปไข่นะครับ หลวงปู่ผางก็นั่งอริยบทนะครับนั่งเหมือนนั่งสมาธินะครับ นั่งสมาธิก็เขียนหลวงพ่อผางจิตตคุตโตข้างล่างก็สามสิบเมษายนสอง อ่าสองศูนย์นะครับวัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับด้านบนก็จะเป็นอายันนะครับยันประจำตัวหลวงปู่ผาง แล้วก็ด้านหลังพี่น้องเนี่ยที่แตกต่างกับเหรียญหลวงปู่ผางทั่วไป นะครับรุ่นนี้ที่ออกที่ชัยนาทนะครับก็จะเป็น นะครับ นี่รูปยันพี่น้องผมก็ไม่แน่ใจว่ายันอะไรนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเหรียญรุ่นนี้จะมีด้วยกันสี่เนื้อนะมีเนื้อทองคำ มีเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อทองแดง เห็นว่าเนื้ออันที่ในซองนี้ซองเดิมครับอันนี้อยู่กับมือผมนี่เป็นเนื้อนวะเนื้อนวะโลหะนะครับซองเดิมเลย นวะโลหะซองเดิมนะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูนะแกะให้ดูนะครับเดี๋ยวมีภาพสตูให้ชมนะครับอันนี้เหรียญเนื้อนวะนวะเนี่ยรุ่นนี้จะสร้างเยอะกว่าเนื้อทองแดงทองแดงนี้สร้างน้อยพอๆกับเนื้อเงินนะครับทองแดงสร้างน้อยมากทองแดงสร้างประมาณสองร้อยเหรียญไม่เกินนี้นะครับเนื้อนวะเล็ดสร้างหลายพันเหรียญนะครับอันนี้เป็นเนื้อนวะครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูเลยนะครับ พี่น้องนะครับอ่ะเริ่มต้นเลยอันนี้คือเนื้อนวะวันนี้ผมมีทั้งเนื้อนวะทั้งเนื้อทองแดงนะครับ เหรียญนี้จะเป็นเนื้อทองแดงเห็นไหมครับเนื้อทองแดงนี่หาโคตรยากเลย นะครับ พิมพ์หน้าตาเหมือนกันนะครับตัวตัดนะครับตัวตัดตัวเดียวกันเดี๋ยวผมตัด ซองให้ดูเลยนะครับ ให้ส่องพร้อมกันเลย นะครับให้ดูกันเลย นะครับเหรียญ เหรียญนี้เป็นเนื้อทองแดงนี้เนื้อนวะพี่น้อง เนื้อทองแดงกับเนื้อนวะนะครับ เนื้อทองแดงหาโคตรยากเลย นะครับ เริ่มต้นนะครับดูหน้าตาหลวงปู่นะครับ หน้าตาหลวงปู่นะครับติดคมชัดนะเม็ดตาลึกนะครับ เนื้อนวะครับติดคมชัดเม็ดตาลึกนะครับ แล้วก็นะครับ ด้านบนก็จะเป็นยัน ยันประจำตัวหลวงปู่ผางนะครับนะครับ ด้านขวามือหลวงปู่ก็จะเขียนว่าหลวงพ่อผาง นะฝั่งนี้ก็จะจิตตคุตโตตัวหนังสือเนี่ยครับตัวหนังสือเนี่ย จะเป็นแบบ ตัวหนังสือแบบ จะติดไม่ค่อยเต็มไหมครับไม่ค่อยไม่ค่อยชัดนะครับตัวหนังสือจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับติดไม่ค่อยชัดนะครับ จะเหมือนซ้อนๆนะครับ จะเหมือนซ้อนๆนะ ข้างล่างนะครับใต้สนะก็สามสิบมี มี เมษาสองศูนย์นะครับ วัดอุดมคงคาคีรีเขต ตัวหนังสือนี่จะติดไม่ค่อยชัดนะครับ ตัวหนังสือจะเป็นลักษณะนี้เลย บาง บางเหรียญนี่เบอร์เบอร์เลยนะครับ บางเหรียญเบอร์เบอร์นะครับ ดูขอบตัด เนื้อนวะโลหะนะครับ ออก pink gold เนื้อนวะนี่จะออกสี pink gold นะครับ ออก pink gold ดูยันครับ เหรียญรุ่นนี้ยังไม่มีเก๊นะครับ ยังไม่มีเก๊นะ ยังไม่มีเก๊นะครับ ยังไม่มีเก๊ เป็นเหรียญที่ คนพื้นที่เนี่ยโหตามหานะครับ เล่นหากันแพง นะครับ เดี๋ยวให้ดูตัวตัด ตัวตัดนี่ตัวเดียวกันเลยพี่น้อง ตัวตัดตัวเดียวกัน ตัวตัดตัวเดียวกัน นะครับ เหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญที่น่าใช้มากนะครับ เหรียญชัยนาทนะครับ เขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาเรียกว่าเหรียญชัยนาท เนื้อ อันนี้ที่ผมให้ชมนี้จะเป็นเนื้อนวะกับเนื้อทองแดง เนื้อทองแดงหายากมาก ราคาเล่นหาแพงกว่าเนื้อนวะนะพี่น้อง เล่นหาแพงกว่าเนื้อนวะนะ เพราะว่าหายาก ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ผมแท่งชัยภูมิบารมีหลวงปู่ผางนะครับ ก็จะมาแนะนำวิธีดูเหรียญหลวงปู่ผาง นะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ